วันนี้เอางบมาเยอะขอเริ่มที่ bet 7ก่อนเลยละกันนะฮะ เรามาดูเชิงกันหน่อย วันนี้มีเทคนิคไล่ bet คี่มาฝากนะ ปกติเราต้องไล่จาก bet 1แหละ แต่ผมเอางบมาเยอะไง เอา bet 7ไปเลย แต่ถ้าใครทุนน้อยก็แนะนำให้ไป bet 1ก่อนเลยนะฮะ ครับผม ไป bet 1ก่อนนะ ขอดูเชิง bet 7หน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างนะ จากสภาพรูปเกมแล้วนะ เราไม่น่าจะได้อะไรเลยนะวันนี้ถุยๆ ไม่ใช่ครับ ไปดู bet 9ใหม่ รอบที่2แนะนำให้เปิดเทอร์โบนะ เช่นเคย เราต้องเปิดเทอร์โบด้วย โอเค ถ้าเราไม่เปิดเทอร์โบมันจะจดจำ มันจะจดจำนะ AI จะจดจำวิธีการเล่นของเรานะ สมมติว่าเราเล่น bet นี้ย้ำๆ หรือว่าเราเล่นแบบเปิดเทอร์โบย้ำๆ ปิดเทอร์โบย้ำๆ อย่างเงี้ย โอเค มันก็จะมีโอกาสที่มันจะสูบเราสูงนะ เราต้องแบบซิกแซกมาล็อกงอกแงกหนีมันหน่อยนะทุกคน เอไหลไป เอ้ย ไหลนะ bet 9แต่ว่ายังไหลน้อยอยู่ อาจจะต้องหมุนปั่นหาแบบโบนัสสักหน่อยหนึ่งนะทุกคน โอ้ K มาดอกนี้200กว่า K มาดอกนี้สวย โอ้โห ถ้าเป็น bet สูงเมื่อกี้นะ ผมบอกเลยว่าบึ้มบั้มซัมเบ้กันแน่นอน รางวัลรวมนะมาอยู่ที่318ก็โอเค ไม่น่าเกลียดนะ ไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็ไม่น่าเกลียด ถือว่าเพิ่งเข้าเกมมานะ เพิ่งเริ่มก็ อาจจะต้องใจเย็นๆกับมันหน่อย แต่ยังไหลเรื่อยๆอยู่นะ bet 9อ่ะ ไม่ได้เงียบนะทุกคน นี่เราก็จะมา bet 30นะ แนะนำว่าถ้าใครงบเยอะแบบน้องนะ ให้ดูตัวเลขข้างหน้านะ ถ้า30ก็เป็นเลข3ใช่ไหมก็เป็น bet คี่นะทุกคน เลข4เลข8เนี่ยอย่าไปนะ อู้แล้วนี่ไงเราบอกแล้วเทคนิค bet คี่ เทคนิค bet นิกโอ้ย ปากกูเป็นอะไรเนี่ย เทคนิค bet คี่ดอกนี้นะ แตกหน้าฟ้ามาสวยๆเลยนะ6,900 super mega มาเลยนะ เห็นปะล่ะ ถ้าทุกคนไปเล่นแบบว่าเล่นตามใจอะ bet แบบตัวเองชอบเล่น bet 10ก็จะเล่นแต่ bet 10อย่างเงี้ยมันดูดนะทุกคน มันจะดูดคืนนะรู้ไหม มันไม่ได้อะไรเลยนะ ไปเล่น bet 50ดิ แต่สูงไปก็น่ากลัวนะสำหรับสาวถ้ำอะเพราะตัวแพงมันเยอะนะ เนี่ยเห็นปะสูงไปมันน่ากลัว ไม่ไหลเลยด้วยซ้ำอะ บางวันก็เข้าบางวันก็ไม่เข้านะ bet สูงอะเอาแน่นอนกับมันไม่ได้แต่ว่าถ้า bet ต่ำมันไม่เกิน bet แบบ ไม่เกิน bet 20เอ้ยไม่เกิน bet 30อะ พออยู่ได้นะ bet 30นี่ต้องลุ้นเอาอยู่เลยอะ70 10คนนี่ก็700แล้วนะแต่ไปเล่นไป อุ้ยหน้าทองเข้า แปลงวายหรือเปล่า แปลงวายมาตัวหนึ่งนะ แปลงวายมีมาโอ้ยเป็นเจนะทุกคน เจไป K K K โอ้โห K ไม่มานะเป็น70เข้าบ้างนะแต่ว่าไม่ได้เยอะ โอเคนะ เพราะว่าเราได้แบบแตกมาบึ้มเดียวเลยนะทุกคน เป็นยังไงบ้างครับเทคนิค bet คี่ของน้องนะ ใครสนใจอยากทำตามก็ทำตามได้เลยนะ ส่วนที่ที่พวกพี่เล่นอาจจะแบบว่าทำแล้วมันไม่เห็นได้แบบน้องก็ลองมาทำที่เดียวกันดูนะ เพราะว่าน้องก็ทำที่ที่น้องปักลิงก์ไว้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย